เอาละวาเดนมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงมาทำไมนะผมเป็น double tap ไปเรียบร้อยครับผมเป็นแฮตทริกด้วยโอ้โหเรียบร้อยฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมลิกครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับหรือว่า HoN นั่นเองนะครับและวันนี้ก็อยู่กับผมฮะแล้วผมจะมาเล่น flint beastwood นะครับผมในอวตารร่างใหม่ล่าสุดนะครับนั่นก็คือฟินนะครับในเซตพังนั่นเองนะผมก็เรียกได้ว่าเป็นอวตารที่แบบโอ้โหเห็นแล้วแบบกรี๊ดจะแตกนะฮะติ่งฟินนี่กำเริบเลยนะครับผมอ่าก็โอเคเฮียทำไมกูไม่ได้คลิปเลยวะ โอเคนะครับผมแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับ Evil Mike นะครับเล่นเป็นอมาดอนนะครับผมก็กะจะมา gank รัวๆนะครับในเลนนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ gank กันหรือเปล่านะแล้วมึงปล่อยป้อมยิงทำไมวะไอสัตว์เอ้ยนะครับผมฮีโร่หายไปศัตรูหายไปนะฮะก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด Subscribe นะผมอย่าลืมกดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์แล้วก็มีแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้นี่เลยนะครับผมโอเคฮะก็อวตารร่างนี้นี่ถือซะว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวอวตารแล้วกันนะเพราะว่าฟินรู้สึกจะอัดลง channel บ่อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาอารมณ์ประมาณแบบว่ารีวิวอวตารนะครับผมโหแต่บอกเลยว่าอวตารร่างนี้นี่เห็นแล้วกรี๊ดแตกครับไอ้เหี้ยสวยมากเลยโอ้โหปลุกความเป็นตุ๊ดเลยอ่ะจริงๆนะโอเคครับรู้สึกแม่งหายหายยาวเลยเฮ้ยมันหมายความว่าอย่างไงนี่โอ้โหนะครับมาเป็นมังกี้คิงนะครับผมเล่นไกลฮะแล้วกูจะได้ kill มันไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแหมเวลสามบวกนะ น่าจะได้อยู่ฮะโอ้โหนี่แล้วแม่งจะได้รองเท้าด้วยแบบนี้บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนบัตรลัดต้องเป็นของเลนล่างนะฮะจังหวะนี้ก็ผมมามันดอนฮะอ้าวใครได้เปล่าวะมองไม่ทันว่ะเพื่อน ตัวเฮียเหรอออกเปปปี้ฮะเปปปี้นะครับผมมาแล้วฮะเวลสามนะครับรองเท้ารองเท้าก่อนรองเท้าก่อนรองเท้าก่อน รองเท้าจะมาถึงแล้วเพื่อนเดลิเวอรี่มาส่งอยู่ไอสัตว์ไปรษณีย์ช้าไอสัตว์ช่วงนี้นะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะไอเฮียไปพาดพิงเขาเฉยเลยนะครับผมโอเคฮะมา นี่แน่ ไม่แน่ตอบไปก่อนเอาปะล่ะมึงอ่ะเออเปปเปิลตันโอ้ยเฮียตันโดนสองด้วยช็อตนี้โดนยกเข้ามาฮะเรียกได้ว่าเจ็บปวดรวดร้าวนะผมเอาละฮะแม่งหิวว่ะแม่งหิวว่ะเฮ้ยโอ้โหหิวจัดประหยัดจริงช็อตนี้จุดพลุไปเรียบร้อยครับเกิดการบัตรลั่นในล่างนะผมเอายิงไปดิ ยิงไปดิ ยิงไปดิตีไปดิตบไปดิตีไปดิสวยงามมากสวยเพื่อนโอ้โหเรียกได้ว่าหิวกูมึงหิวผิดคนซะแล้วอวตารนี่มันทำให้ตาบอดนะฮะเรียกได้ว่าทีมนู้นนี่เข้ามาแบบว่าหน้ามืดตามัวเลยนะครับผมแหมก็กูก็เกือบตายเลยเฮียจะว่าไปนะครับมังกี้คิงเรียกได้ว่ากะจังหวะ skill ได้ดีแต่กูไม่ตายไงเออแล้วแม่งคือมันเป็นป้อมกู you know you understand ไหม you you ว่าไงเอาว่าอะไร you อ่ะ you ไม่เอาอ่ะโถเออ you ไม่เฟี้ยวเลยนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะออกเป็น ออกเป็นอะไรดีเอ่ยเกมนี้ออกเป็นเอ่อเป็น Ghost ละกันนะครับน่าจะ work อยู่นะครับผมและจังหวะนี้ครับเลนบนแล้วเหมือนจะโดนฆ่าไปนะทางด้านของนะครับเซอร์แซกนิวตันของเรานะครับผมเอาต่อได้นะรอคลิปดัน น่าจะได้อยู่นะฮะแต่ก็เสี่ยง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 แบบเสี่ยงตายเหมือนกันนะผมเปปปี้ว่าไงจ๊ะเปปปี้ว่าไงจ๊ะมาเจอปืนหลากกระสุนหลากสีสันกูเข้าไปเรียกได้ว่าจุกเสียดนั่นท้องกูจะ ไม่รู้จะบ่นอะไรกับฮีโร่ตัวนี้เลยนะไอ้อวตารตัวนี้เลยนะฮะคือมันสวยมากอะฮะท่านดูดิโอ้โหดูดิฮะรายละเอียด detail สีผมนี่เรียกได้ว่าเป็นสีโปรดของผมเลยนะครับสีเขียวนะครับผมแล้วเรียกได้ว่า กระสุนนี่มีสีม่วงสีอะไรแบบโอ้โหแบบคือแบบ แม่งสุดยอดอ่ะไอ้นี่เขาไม่ได้จ่ายผมนะฮะแต่คือนี่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอวตารที่สวยมากนะผมแล้วจังหวะนี้ฮะโดนยกมาโดนตีโดนไล่ครับผมมังกี้คิงฮะแม่งโคตรดุโคตรเถื่อนยิงแม่งมาดิมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะเฮ้ยอ้าวเฮ้ยว่าไงพี่พี่เอาเปล่าพี่เอาไหมผมถามแค่นี้แหละพี่เอาหรือเปล่าพี่มีบัตรชลิตจะถามว่าผมกลัวหรือเปล่าผมกัดต้นไม้สู้เลยพี่แล้วผมจะแม็กดาวด้วยพี่ยกผมแล้วผมตายไหมผมไม่ตายครับเออโอ้โหอิ่มหนำสำราญครับกลับบ้านสิแบบนี้แหมนะครับกลับบ้านครับผมฮีโร่ศัตรูมาเลนบนมันจะเลนบนหรือเลนล่างวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้กูกลับบ้านรัวๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยวกูวิ่งวิ่งแบบขอบขอบป่านิดนึงฮะเขาอาจจะวิ่ง เลนบนแน่นะอ๋อเลนบนแน่ครับผมโอเคไม่เป็นไรฮะแต่ที่แน่ๆครับผมทีมเราฮะเลนบนเรียกได้ว่าแม่งเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ให้เขามากดกันเลยนะฮะโซติลเลอร์บอกไหนมัน เอ ที เอ็ม จริงหรือเปล่าขอลองสิอ้าวขอลองสิได้หรือเปล่าโซติลบอกงงนิดนึงโอ้โหตายครับโอ้โหมึงยังจะบ้าอีกแล้วฮะมึงยิงธรรมดาก็ตายไอ้สัตว์แหมนะครับผมโอเคฮะได้มัน Ghost Marcher แล้วนะครับไอเทมต่อไป supply มาครับชิ้นแรกเลยนะครับผมมาฮะต้องเอาอีกแล้วล่ะเปปปี้เปปเปิลของเราเนี่ยมันมันต้องเอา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  เอาครับผมเป๊ปบอกเฮ้ยเป๊ปบอกเอาอ่ะเป๊ปบอกเอาว่าไงครับผมช็อตนี้กูปล่อยเพื่อนตายสัตว์สู้แม่งเลยไอสัตว์ตายห่าไปโอ้ยอะไรอะไรครับมีปัญหาอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรลิงไอสัตว์มา กูเกรงใจคีบมึงนะฮะคีบมึงเยอะไอเหี้ยกูก็กลัวแบบเดี๋ยวมึงจะมาสวนกูอะไรงี้ฮะไพโลบอกเอ๊ะทำไมเลนล่างมันคิวกันดีจังเลยวะลองมาอยู่หน่อยดีกว่าอะไรอย่างงี้นะฮะมาแล้วไงนะครับผมไพโลไพโลของเรานะฮะไพโลร่างอะไรโหนึกว่าไพโลร่างพังฮะโอ้ไพโลร่างพังนี่เป็นอวตารที่สวยเอาจริงฮะพังเนี่ยเป็นเซตที่สวยทุกตัวครับเอาจริงแต่คือที่ผมปรี๊แตกตรงฟินเนี่ยเพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่ผมแบบเล่นในชีวิตประจำวันนะฮีโร่ตัวนี้คือนานๆทีจะมีฮีโร่แบบนี้มานะผมแล้วตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโครนอสนะครับและซึ่งตัวนี้เนี่ยผมไม่พลาดแน่นอนนะฮะอันนี้บอกเลยนะครับ hon ไม่ได้จ่ายนะฮะแต่ว่าชอบจริงนะฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมโอเคครับอ้อไอเทมชิ้นแรกที่เราจะออกในวันนี้นะครับก็แน่นอนเป็น Elder Parasite นะครับไอเทมที่เรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่แบบแม่งพ่อทุกสถาบันจริงๆครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะฮะเล่นตัวไหนแม่งก็ออกกันเกือบหมดนะผมมึงใจเย็นๆฮะโอ้โหไปสลัดขนใส่หน้าบ้านเขานะครับแม่เกรงใจเขาหน่อยสิโถนะฮะกูกลัวลิงอ้อมหลังมากเลยเนี่ยแล้วช็อตนี้ทีมเรามึงปล่อยป้อมบนเลยจริงเด้ นะฮะมึงปล่อยป้อมบนเลยจริงเด้ป้อมบนนี่จะแตกแล้วนะเอาเลยมีการ smackdown มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีปัญหาว่ะเฮ้ยกูว่ามันมันไม่ได้อยู่แค่สองคนแน่ๆไอ้เหี้ยแบบนี้น่ากลัวว่ะเฮ้ยเพื่อนว่าไงวะเพื่อนว่าไงวะ เนี่ยลิงมันหายอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาดูลิงหน่อยดิไอ้สัตว์ลิงผมว่าต้องอยู่แถวนี้นั่นไงครับผมว่าดีจ้าลิงจ๋าไอ้สัตว์เวลห้าน่ารักเลยกูก็ว่าอยู่เหี้ยมัน smackdown กูไอ้สัตว์มันไม่ได้อยู่สองคนแน่นอนนะโอ้ช็อตนี้ว่าไงจ๋ามังกี้มังกี้มังกี้ว่าไงเรามังกี้ว่าไงโอ้โหสลัดโคนฮะอามันดอนของเราฮะนี่ไงคีปกูสัตว์อย่ามายุ่งนะครับผมแล้วช็อตนี้ฮะมึงมาล่ากันสามนะครับผมบนมึงก็โดนคิวไปดีแล้วครับผมเพปเปิลฮะโอ้โหไม่น่ารอดครับผมทางด้านของนะฮะเพื่อนกูนะครับผมแล้วตอนนี้ฮะน่าจะสู้ไปตายไปสัตว์เอ้ยมันไส้เออมาฆ่าเพื่อนกูต่อหน้าต่อตาแบบนี้นะฮะแม่โอ้โห warp warp ตอนแรกกูกะจะซื้อ warp เพิ่มฮะแต่แม่งเยอะไปแล้วนะครับผมอืมนี่แม่งพก warp สามอันนะครับดับบง double นะกูอะไรมาไหนเฮียมึงต้องยืนแบบ safety เพื่อนไอ้เฮียแบบคาดเข็มขัดนิรภัยเล่นเกมหน่อยนะฮะมึงไม่ต้องติ๊กมาหรอกมึงลงมาแล้วมาฆ่ามันกับกูนี่นะครับผมเอาฮะได้เปล่าเอ่ยจุดพลุไปหนึ่งดอกฮะ slow ไปว่าไงวะเพื่อนว่าไงวะเฮ้ยเปปปี้วะเปปปี้วะเฮ้ยเปปปี้มาวะเฮียคุยไอ้สัตว์สลัดขนไปดิสลัดขนไปสลัดขนไปสลัดขนไปเอาแล้วครับผมช็อตนี้ฮะเรียกได้ว่าสลัดขนฮะโอ้ยเฮียโดนตันเอาชิบหายละไอ้เฮียลิงลิงลิงมาอยู่กับกูทำไมนั่นไงลิงกูไม่เล็งเลยนะฮะลิงกูไม่เล็งน้องดอนกูเลยนะฮะเล็งกูนะฮะผมไอสัตว์แม่งเจริญพรฮะช็อตนี้นะครับผมอามาดอนบอกกูโหดกูเฟี้ยวกูเจียวกูเป็ดเรียบร้อยฮะโดนเวฟป๊าบอ้าวไม่โดนฮะแต่ว่าก็โดนยกตายอยู่ดีนะครับผมเอาแล้วฮะเซอร์แซกนิวตันของเรามาเกอร์เลยช็อตนี้เรียกได้ว่าไม่น่ารอดนะครับดีไฟเลอร์ skill ช่วยไปแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรได้มากกว่านั้นหรือเปล่านะครับก็เรียบร้อยไปนะครับดีไฟเลอร์ของเรานะครับผมดีไฟเลอร์ไม่เรียบร้อยฮะแต่ว่าไอ้นั่นตายเนี่ยผมเอ้ยเอาดิเฮ้ยโอ้โหเฮียโอ้ยแม่งพ่องตายมาเยอะมากครับผมช็อตนี้ฮะมึงมึงมึงตายแล้วครับพี่น้องโอ้โหแม่งไอ้เฮียมึงรัดกูแบบนี้ได้ยังไงมึงทำอย่างงี้กับกูได้ไงวะไอ้สัตว์แม่งไอ้เฮียมึงก็ลึกไปเพื่อนมึงลึกไปไอ้สัตว์เอาไหมล่ะเอาเปล่าไม่เอานะฮะกูเนี่ยไม่เอาไอ้เฮียเอาก็ตายดิสัตว์เมื่อกี้จะซูมได้อยู่แล้วนะฮะแม่งโดนขัดโชคขัดลาบนี่ครับผมเรียกได้ว่าโคตรจะตึงเครียดนะมาแล้วครับผมอามาดอนของเราเนี่ยเซอร์แซกนิวตันก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนฮะกูขอได้ ghost ก่อนได้ไหมเนี่ยโหของกูแบบว่าน่ารักมากนะเอาเลยครับผมโซซิลเลอร์ของเรานะฮะไปกันกลางซะหน่อยมันบอกโอ้ทีมึงเป็นเฮียอะไรออร่าจริงวะไอสัตว์ป้อมกลางจะแตกแล้วนะฮะดีไฟเลอร์ของเราเรียกได้ว่าเลือดไม่มีนะผมผมว่าเป๊ปนี่น่าจะรอ stun แน่นอนนะครับเพราะว่าทีนู้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมี stun หนึ่งสองคนเลยนะฮะแล้วดีไฟเลอร์ของเราก็ยืนน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ชงเชงเชงนะผมนี่โหเวลายิงติดคีนี่จะเป็นสีลุ้งด้วยนะโอ้สวยอ่ะไอ้เหี้ยเรียกได้ว่าปลุกความเป็นติ่งในตัวคุณเลยฮะคลิปนี้เอาจริง พวกผมชอบมากอ่ะ โอ้โหนานๆทีจะมีอวตารแบบว่าถูกใจผมแบบแบบเอาใจไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยซื้อแบบไม่คิดไม่ไม่เสียดายตังค์อ่ะจริงนะครับผมแล้วตอนนี้ฮะเราได้ Elder แล้วนะครับผมมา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 สนุกแน่นอนฮะมังกี้คิงช็อตนี้ว่ายังไงครับผมมังกี้บอกว่าตอนแรกกูก็จะเข้าแล้วฮะแต่กูกลัวพวกมึงฆ่ากูไงเออนะฮะเอาแล้วครับผมทีมเราได้ kill อยู่นะ เอาเลยครับผมมีการหมามาหนึ่งทีครับทางด้านของเอเมอร์วาเดนะและทีมนู้นมาข้างล่างกันถึงสี่ตัวฮะพ่อมึงตายเฮียกูรอ warp ไปป้อมอื่นแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยช่วยกันล่างหน่อยไหมเพื่อนไอ้เฮียมันมากันสี่ตัวไอ้สัตว์แม่ย้วยนะฮะมากันเยอะจริงแล้วช็อตนี้ผมว่าน่าจะมีการได้บ้านแน่นอนครับผมมังกี้ฮะเรียกได้ว่ามาแล้วผมเอาแล้วมีการกด ulti ฮะทางด้านของเอาเรียบร้อยครับผมได้มาอยู่นะผมเอายิงฮะยิงโอ้โหเฮีย กด Elder สิเว้ยเฮียกูลืมกดไอ้สัตว์โซติลเลอร์มาไอ้เฮียมันจะติโอ้โหตายว่ะไอ้เฮียนั่นไงกูว่าแล้วไงไอ้สัตว์โอ้โหทำอะไรไม่ถูกเลยฮะแม่งวิ่งกันมาแบบไอ้เฮียเห็นบ้านกูเป็นอะไรเนี่ยเห็นบ้านกูเป็นสนามเด็กเล่นเหรอไอ้สัตว์โอ้โหเมื่อกี้ขออภัยฮะโง่นิดนึงนะโหกำลังตื่นเต้นไงไอ้เฮียเหอะอวตารใหม่จัดนะฮะทีมนู้นบอกว่าเอาเอาป้อมมันสิวะไอ้เฮียฟินมันเหิมเกิมเกินว่ะนะครับผมไม่ต้องการละไอ้เฮียกูเกิดก็ไม่ทันละนะครับไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ย ออกเป็นอะไรดีวะเนี่ย วอล์กเหรอวะ วอล์กเกมนี้ วอล์ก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 ก็ดีนะฮะเออนะครับก็น่าจะต้องออกวอล์กนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยไอเทมที่จะต้องมีเลยนะครับก็คือ Jungle Head นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยจะเป็นเฮียอะไรที่เฮียมากนะฮะเผลอๆเนี่ยไอเทมชิ้นต่อไปกูต้องออก Jungle Head เลยแต่ผมว่ามันจะเกินไปว่ะเฮ้ยเอาเฮ้ยว่าไงวะลิงลิงว่าไงลิงเอาเปล่าลิงไม่เอาโถเอ้ยลิงไม่ใจเลยลิงไม่ใจกับเราเลยโหนี่ขนาดเราวิ่งมาคนเดียวเนี่ยลิงยังไม่ใจกับเราเลยอะนะฮะไปเราไปเลนกลางดีกว่าฮะเกมนี้เราไม่ได้สายฟาร์มครับก็เลยไม่ออกทันคอนะฮะแล้วช็อตนี้ว่ายังไงครับผมโซซิลเลอร์วิ่งมาแล้วฮะ มาแล้วฮะมาแล้วครับผมเอาละอ้าวอ้าวเฮียไม่เอาวะเอา แล้วกู slow ให้แล้วเนี่ยเอา โอ้ไอ้เฮียที่ผายโอ้โห ulti ด้วยไอ้เฮียมึงวิ่งมาเพื่อทำแค่นี้จริงๆอ่ะนะครับผมแล้วช็อตนี้ฮะมังกี้คิงครับผมเอาไอ้เฮียเอายังจะมาฮะยังจะมาครับผมช็อตนี้ฮะมีการ wave ไปแล้วเนี่ยของกูไอ้สัตว์เออขอมั่งเหอะแหม นะฮะเราไม่ได้ kill เลยนะครับผมไอเทมชิ้นต่อไปแน่นอนออกเป็นวอล์กก่อนเลยนะฮะไม่งั้นเนี่ยอยู่ลำบากครับเกมนี้นะครับป้อมบนแม่งยังไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหอะไรมันจะอนาถขนาดนั้นนะเลยได้มาแต่ป้อมล่างก็ยังไม่ได้ลิกอย่าแต่มันพูดเยอะไปไอสัตว์ป้อมมึงเองยังไม่ได้ป้อมเขาเลยไอ้เหี้ยนะครับผมโอเคฮะก็ผ่านไปแล้วนะครับสิบเอ็ดนาทีครับโหบวกกันยับมากครับเกมนี้บวกกันเยอะมากฮะอันนี้ต้องบอกเลยนะผมเดี๋ยวเราเราจะไม่ว้าไปฟาร์มฮะเดี๋ยวเราจะวิ่งกับเพื่อนนี่แหละนะฮะเก็บว้าไว้ว้าไว้หนีอย่างเดียวนะครับผมนะฮะแล้วมีไพโรแมนเซอร์นะครับผมเอาแล้วฮะเพเปิลของเราครับผมมึงมีปัญหากับผีกูเหรอฮะเดี๋ยวว่าไงฮะมีการใบ้ไปหนึ่งทีท่าหน้าของผีครับจุดพลุใบ้ไปแล้วก็ซูมไอ้เหี้ยไอ้ซูมไม่ทันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโซติวมึงมึง ulti เลยเหรอมึง ulti จริงดิไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้เหี้ยเอาดิวะเฮ้ยซูมซูมไปโอ้โหเว้ยไม่โดนปังไปตายไหมตายครับผมเพื่อนเราได้ kill มาอยู่ฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาไอ้สัตว์แม่งแล้วมึงพุ่งหนีกูแบบนี้เลยเหรอไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีมานานหนีมาเย็ดเอ้ยลิงมันมาว่ะลิงมันเอาไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยกูไม่เอาไอ้เหี้ยติดหมออีกโอ้โหมอบเลยกูอะแบบเนี้ยกูมอบเลยไอ้สัตว์มาเรียบร้อยไปฮะน้องช้างน้อยของเราได้มาเป็นโลบอกครับผมแล้วบอกเอ้ยสวัสดีมาดอนมึงกับกูเนี่ยใครจะถึกกับกันวะเพื่อนโอ้โหดอนบอกไอ้เหี้ยมึงดูเลือดกูด้วยนะครับเกรงใจหน่อยนะผมแล้วไพโรแมนเซอร์ครับดันป้อมบนได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมเฮ้ยมึงจะรอดจริงๆเหรอเนี่ยเอาไอ้เหี้ยตันไม่โดนด้วยโอ้โหโอ้โหแต่ไม่น่ารอดแล้วฮะช็อตนี้ถ้ารอดนี้เรียกได้ว่า top ล้านนะเอาจริงครับผมตอนนี้ฮะเพเปิลบอกว่าไวยังไงครับผมไพโรแมนเซอร์ฮะเดี๋ยวกินน้ำก่อนเนี่ย ulti ยัดหน้าไปดิเซอร์แซงนิวตันบอกกูมาแล้วเพื่อนเสียไปโอ้โห top ร้อยฮะโอ้สวยจริงครับผมเป็นการ portal key หนีที่เรียกว่าดูดีฮะแต่ว่าถามว่ารอดไหมยังไม่น่ารอดครับผมอ้าวรอดเปล่าไม่รอดครับ อุ้ยวอร์เดนนี่มัน trap ได้ถูกที่ถูกเวลามากนะฮะไม่ใช่ trap ถูกที่ดิคือคือคือมันถูกที่นะครับแล้วแม่งเราก็ไปโดนถูกเวลาแล้วเกิน นะครับผมเฮ้ยว่ากูเริ่มแจกแล้วว่าแบบนี้มันไม่ work แล้วนะฮะ โอ้เสียดายเกมนี้เราไม่ได้เล่นสายฟาร์มอะครับมันก็อาจจะ item อาจจะไม่หวือหวามากนะครับผมมันก็ต้องเนี่ยฮะมันก็ต้องออก Elder แล้วไปวิ่งไปนู่นไปนี่นะฮะแล้วก็ตายนะครับก็เป็นธรรมชาติของสาย gank นะครับอืมแต่ถ้าเก่งก็อาจจะไม่ตายนะแต่กูไม่เก่งไงเฮียนะครับผมอืมถึงจะเป็นฮีโร่ที่กูชอบเล่นกันเถอะนะฮะฟินเนี่ยแหละนะครับไปโว้ยกลางโว้ยโอ้โหทีมเรานี่เรียกว่าวอร์ดนี่อย่าง hack map นะครับผมทีมนู้นฮะดันป้อมแตกไปครับผมยังไม่แตกครับแต่กำลังจะแตกครับผมอ่ะแล้วตอนนี้ฮะจุดพลุไปฮะแล้วก็ซูมตายบอกว่าไม่ตายเอาตายครับผมเออดีฮะมาเจริญพรนะผมมังกี้คิงว่าไงฮะโอ้ยวอร์เดนมันน่าจัดเหลือเกินแต่ว่ามีลิงก็จัดลิงสวยงามครับผมเอาละวอร์เดนมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงมาทำไมนะผมเป็น double tap ไปเรียบร้อยครับผมเป็นแฮตทริกด้วยโอ้โหเรียบร้อยฮะเรียกได้ว่าดูดีมีสกุลรุนชาติจริงๆนะผมแล้วเป๊ปบอกว่าไอ้เหี้ยกูอยากเข้าเหลือเกินนะฮะแต่มันเข้าไม่ได้จริงๆนะฮะไปสิครับดันป้อมยาวๆดันป้อมรัวๆไปนะผมเดี๋ยวเราเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงฆ่าเพื่อนกูมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรวะไอสัตว์ไอ้เหี้ยไม่มีซูมมึงโดนหน่อย smackdown หน่อยนะฮะเวฟโดนหรือเปล่าเวฟโดนฮะมึงจันตีหรือเปล่ามึงแมนตีไปโอ้คุยไม่ตายสัตว์เลยเสียดายฮะไม่น่าได้แล้วนะครับเขาน่าจะพอโดคีหนีไปนู่นแล้วนะผมกูได้ walk พอดีฮะแต่กูก็วิ่งตามไม่ทันอยู่ดีเอาแล้วครับผมตอนนี้ดีไฟเริ่มมาแล้วมากับความมุ่งมั่นเลยแนวเนี่ยไอ้เหี้ยติด trap ไอสัตว์แม่งเวฟไปทีเดียวก็โดนแล้วโอ้พ่อมึงตายมึงนี่เฮดไอ้เหี้ยมึงห้อยพระอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ดวงนี่ถ้ามันจะดีขนาดนี้นะครับผมและมังกี้คิงครับ เอ็ม เค สุกี้ครับผมโดน ulti ยัดหน้าไปหนึ่งทีนะผมด้วยความหิวความห้าวของเขานะฮะทำให้เขาจะต้องได้ kill แน่นอนวันนี้นะผมไอ้เหี้ยช้างคุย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 กูไปแล้วกูไปแล้ว แหมขอโทษครับผมขอโทษครับผมอยู่ผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยฮะด้วยความหิวของเขานะฮะเขาเกือบจะตายแล้วนะฟินพิสูจน์ของเรานะครับผมแล้วเวลาเราฆ่าได้เนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันจะมีอ่าลายกราฟฟิตี้ลงพื้นนะฮะนี่นะฮะเป็นรูปฟินนะครับโคตรเท่โคตรเถื่อนนะฮะกูกลับบ้านอะไรเหี้ยนะฮะอย่ามัวพูดเยอะเลยลิกมึงอาจจะตายแล้วนะครับผมตอนนี้ฮะมาดอนบอกว่าว่าไงครับวาเดนฮะนี่มีการล็อกหลบซ้ายขวาครับผมเซยแซกนิวตันบอกพี่คำนวณมาดีไอ้หนูนี่ไงอ้าวอ้าวอ้าวจบฮะจบฮะมึงมีตัว walk นั่นไงกูว่าแล้วไงฮะโซซิลเลอร์บอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยคุยกูจะมา ulti สวยๆซะหน่อยนะฮะไม่ได้เลยนะผมตอนนี้มีการหมามาหนึ่งทีให้มาเดอร์วาเดนครับผมแล้วตอนนี้กูจะ warp ลงป้อมไหนได้บ้างวะเนี่ยนะฮะน่าจะน่าจะป้อมล่างหรือเปล่าครับกูมาแล้วครับผมเพื่อนๆฮะรอกูนานหรือเปล่านะฮะมากูซื้อ warp มากเลยสามอันฮะเลขสวยเลขนำโชคเลขมงคลนะฮะมาน่ะวนโดน trap อีกแกไอ้เหี้ยคุยเดี๋ยวกูออกอายมาดู trap แม่งเลยสัตว์นะโอ้เกมนี้ฮะผ่านไปได้สิบห้านาทีนะครับผมฟินของเรานะฮะได้ creep ไปเพียงแค่สามสิบแปดตัวเท่านั้นเองนะฮะนี่มัน carry จริงป่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูนึกว่า support ไอ้สัตว์แม่งเวลสิบสามเท่านั้นเองฮะอะไรเนี่ยกลับก่อนรอออล่ารออล่างนะครับผมโอเคได้เลยครับพี่แล้วมึงจะเว้นวรรคมันทำไมวะไอ้เหี้ยกูลาด creep แม่งเลยเหี้ยลาดไม่ได้ด้วยนะครับผมโอเคฮะ item ชิ้นต่อไปนะครับเราจะออกเป็นอะไรดีเอ่ย เราจะออกเป็น Shield Breaker นะครับเจาะเกราะนั่นเองนะผมเกมนี้บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนโอ้โห stun ไม่โดนครับสวยงามจริงครับผมไพโรแมนเซอร์ฮะอืม มึงรู้ไหมว่าลิงมันจะรอเข้ามึงอยู่มึงรู้หรือเปล่ามึงรู้หรือเปล่าลิงลิงฮะลิงโผล่มาไหมลิงไม่โผล่นะครับผมลิงบอกว่ากูกลัวนะฮะเอาล่อมันว่าเฮ้ยเอาล่อมันว่าเฮ้ยช็อตนี้ว่าไงครับผมเอากูแม่งไม่ต้องสู้แม่งอะไรเหี้ยนะผมโอ้ยแม่เย็ดเอ้ยสัตว์เอ้ยแม่ ไอ้เหี้ยแม่งยิงแบบไม่สงสารฟินตัวน้อยเราเลยอ่ะแม่นะครับโอ้มีการปักวอร์ดฟ้าไปนะครับผมเลยได้ว่าดูดีฮะแล้วมึงแม่งแม่งไม่มีใครมาดันกับลูกพี่กูเลยเลยเหรอไอสัตว์มีการบอกบวกฮะกูก็อยากบวกครับผมมีการหมาหนึ่งทีทางด้านเอมเบอร์วาเดนฮะเป๊ปนะครับผมพอดคีมานะผมแล้วกูแม่งไม่มีเอลเดอร์เนี่ยเฮ้ยช็อตสวยครับผมยิงไปฮะเฮ้ยเฮ้ยยิงไปดิไอเหี้ยตัวไหนตัวจริงตัวปลอมไอเหี้ยแม่งไอเหี้ยนี่มีสะท้อนไอสัตว์ยิงไปดิยิงไปดิโอ้โหไม่ไม่ได้ kill สักตัวเลยฮะไอเหี้ยตายหมดแล้ว ไอโอ้โหเหี้ยแม่งสูงไม่ทันด้วยฮะสรุปคือกูไม่ได้ kill สักตัวเลยนะเมื่อกี้เรียกได้ว่าน่ารักนะฮะแต่ว่าก็น่าจะได้ป้อมอยู่นะครับผมมังกี้คิงน่าจะได้ walk แล้วนะฮะได้ยังวะน่าจะใกล้ได้แล้วแหละนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้มีการ warp นะครับผมไพโลงเป็น carry หรือไงวะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอา creep หมดเลยไอ้สัตว์มังกี้คิงฮะว่ายังไงครับผมช็อตนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นฮะกูจะ walk ยิงช็อตสุดท้ายซะหน่อยฮะแต่มันไม่ทันนะครับผมผมว่านั่นไงกูว่าแล้วไงไอ้เหี้ยโซติวมึงเอากับกูหน่อยเปล่าไอ้เหี้ยกูไม่ดูดเลือดไอ้สัตว์กู smackdown ด้วยกูโหดไอ้เหี้ยโอ้กลับบ้านเลยฮะไอ้เหี้ยรอดตายได้โคตรบุญนะเมื่อกี้นะครับผมเพเปอร์ warp มาฮะรอดตัวไปนะผมใช่เป๊ปบอกว่าใช่นะครับผมเรียกได้ว่าเป๊ปกูบอกว่าไอ้เหี้ยขำคุยอะไรสัตว์ตลกไอ้เหี้ยนะผมช็อตนี้ว่ายังไงฮะดีไฟเลอร์โดนไล่มาอยู่ฮะอืมก็เรียกได้ว่ารอดตัวนะครับ ไปนะครับผมไพโลฮะไอ้เหี้ยไพโลแม่งเล่น carry แทนกูแล้วเนี่ยกูเล่นว่า creep มันได้เยอะกว่ากูอ่ะไอ้สัตว์กูแทบไม่เคยฟาร์ม creep อะครับเกมเนี้ยเอาตรงเลยนะฮะเดี๋ยวกูมาฟาร์ม creep ป่าหน่อยแล้วกันอืม ที่เงียบไม่ใช่อะไรครับไปกินน้ำมานะผมโหเกมนี้แม่งโคตรเดือดครับเรียกได้ว่าไอ้เหี้ยสิบเจ็ดนาทีฆ่ากันไปสี่สิบเก้าตัวแม่แย่สุดยอดฮะ โอ้โหได้แล้วครับเจาะเกราะนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาอัพเจาะเกราะให้เต็มไปเลยนะครับแล้วเราจะออกเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิกเอ้ยเดี๋ยวชังกระเทมมึงยังไม่ออกเลยสัตว์เออเดี๋ยวเราโอ้โหเหี้ยของแบบนี้มันจะครึ่งครึ่งกลางๆเกินไปไหมอ่ะนะครับผมมาแล้วมีการโชว์กรอบม่วงไปหนึ่งทีนะทางด้านของดีไฟเลอร์ไอ้เหี้ยมึงอย่าเดินเป็นกระจุกเป็นขี้ก้อนขี้อย่างงี้ทีเฮ้ยที่ผาย โอ้ยหัวเนี่ยไอ้เหี้ยกูยิงแม่งไปดิบ่นอะไรมึงอ่ะยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิเออเขาเรียกว่าฟินปืนทองไอ้สัตว์ทองเหี้ยสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูดิไอ้เหี้ยแม่งสีฟ้าไอ้สัตว์นะนี่ไงหู สวยฮะเขาไม่ได้จ่ายครับแต่สวยมากนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมโอ้โหของตอนนี้คือแบบ กูไม่ชอบเลยของแบบนี้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งก็ไปออก บี เค บี เดี๋ยวต้องมานั่งอัพจอกก่อนเดี๋ยวไปนั่งอัพวอล์กอะไรเงี้ยฮะคือมันเป็น item ที่แบบต้องต้องแบบต้องต้องต้องพัฒนามันอะอะไรเงี้ยฮะคือมันไม่ใช่แบบออกมาตุ้มเดียวแบบชิ้นใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยฮะ อย่างแบบพวกพวกอะไรอะไม่รู้นะฮะแต่ว่าจังหวะนี้ก็ผมบวกกันเรียบร้อยไอ้เหี้ยกูจะพูดอะไรกูยังไม่รู้เลยนะครับผม อออออกกลางนะครับจัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบครับผมเพื่อนตายแล้วฮะเอออวดก่อนไหมอย่าไปนะครับผมใครใครไปวะน่ะไม่มีนะฮะเซยแซงนิวตันบอกว่าฟาร์มสบายเว้ยเฮ้ยเกมเนี้ยกู carry เองไอ้เหี้ยฟินแม่งกระหลงโกงไอ้เหี้ยนะครับผมแม่งยิงไปเดยิงไปเดยิงไปเดกูว่ามัน walk เข้ามาแน่เลยสัตว์กูกลัวเนี่ยไอ้เหี้ยกูจริงไม่กลัวเล่นนะเนี่ยเออคือของไม่ยังไม่มีของกันเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวรอมันเจาะเกาะเวลสามก่อนแล้วกันครับค่อย Jungle Head เนาะเออนะครับเพราะว่าเหลือแค่ สองพัน เองนะครับ Jungle Head แม่ง สี่พัน นะฮะ สามพันเก้าร้อย นะฮะกูตีไป สี่พัน เลยมันอยู่ไหนวะ Jungle Head เนี่ยเนี่ยสามพันเก้าร้อยฮะนี่ไงนะฮะอาบาดอนกับคลิปที่โดนลัดนะครับผมช็อตนี้ฮะบอกเลยว่าเปปปี้ของเรานะครับชีวิตคุณอยู่ในอันตรายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ walk มาเนี่ยกูกด Elder walk มันเอาเลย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 นะครับยันติมานะไอ้เหี้ยช็อตนี้ว่าไงครับผมเรียบร้อยฮะอืมโอ้ไม่ต้องไม่ต้องซูมล้านหรอกไอ้สัตว์เออแม่งยิงธรรมดาก็ตายได้แม่เย็ดนะผมเอาละฮะเรียกได้ว่าสวยงามว่าผมเปปปี้บอกมึงฟาร์มผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยนะฮะตายหาไปนะผมเอายิงไหมฮะอืมเอาแล้วครับผมแล้วตอนนี้ฮะดีไฟเลอร์เดี๋ยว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 ดีไฟเลอร์ไปทำไมจ้าเรียบร้อยครับผมรอดนี่กูไว้ร้อยหนึ่งเลยสัตว์โอ้โหนะฮะยังไงครับผมลงไปแล้วฮะแทนแทนแทนนะครับผมตบตายหาไปนะครับผมแล้วตอนนี้ฮะกูไม่ดันบงดันบ้านแม่งแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยนะอ้าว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 กูกะมาช่วยเนี่ยกูกะมาช่วยเนี่ยมึงทำแบบนี้กับกูได้อย่างไรแหมนะฮะไม่เป็นไรครับผมเรามา ฟาร์ม creep ป่าดีกว่านะครับผมแล้วอามันดอนของเราฮะแหมหาใช่ตัวดันไม่แม่งไปดันป้อมนะฮะแม่งไม่ warp กลับมาด้วยมึงพก warp ปะเนี่ยแม่งพกพกพกวะไม่พกนะฮะไอสัตว์หมานะผมของช้าของช้ามันต้องมันต้องบวกมันต้องออยสัตว์เออไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆนะฮะตอนนี้มีตังสองร้อยนะครับผมรออีกแปดร้อยได้ชิวเบเกอร์เวลตันนะฮะได้ชิวเบเกอร์เวลตันนะครับแล้วเราก็จะไป Jungle Head นะครับผม Jungle Head แล้วก็เป็นเกนจูโร่นะฮะเกนจูโร่เท่านั้นแหละมึงเอ๋ยกูว่าแม่งคอนก่อน <laughs> พูดเล่นนะผมโหแต่ถ้าฟินเนี่ยถ้าของได้ถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ยคือคือโหดมากนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมโหใครบอกว่าเป็นฮีโร่เด็กเกียร์เนี่ยเถียงขาดใจดิ้นน่ะนะฮะคือถ้าถ้าเล่นกับมันดีๆเนี่ยผมว่ามันโหดมากเลยนะฟินเนี่ยนะฮะเออเนี่ยไอ้เฮียนี่ก็มา last creep กูนะฮะกู last creep ดอนนะฮะแล้วไอ้เฮียนี่ก็ last creep กูนะผมอ่าขอบคุณฮะโอ้อย่างน้อยมีดีมานามาให้นะครับผมเรียกได้ว่าใจยังดีอยู่นะฮะเอาละครับผมทีมนู้นไปดันล่างนะครับอ่าไม่เป็นไรครับผมแล้วก็มาดันกลางไงมาดันล่างเราดันกลางเว้ยเออแบบนี้อย่าเรียกดันเลยเรียกเรียกฟาร์มดีกว่านะผมออกกลางนะฮะพี่กูรีบเหรอฮะไอ้เหี้ยมึงอยากจบขนาดนั้นเลยเหรอฮะแหมนะครับผมเอาละฮะมึงออกกูก็ออกไอ้เหี้ยคือกูกูไม่ได้ออกสายฟาร์มไงไอ้เหี้ยเกมนี้เนี่ยแบบเรียกได้ว่า full power of carry อ่ะจริงนะผมเอาละฮะออกกลางอะไรครับผมไพโลบอกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยกูขอคนเดียว เออเดี๋ยวมันเกินนี่แม่งเย็ดแม่งมันเรียบร้อยครับผม
ไอ้เหี้ยบ้าคิวไอ้สัตว์
มาดิเพื่อน อ่ะก็เขาหิวอ่ะเขาไม่ได้กินข้าวเช้ามาไอสัตว์เอาแล้วผมช็อตนี้ฮะว่ายังไงก็ผมช้างน้อย
หวานก็หวานให้ละมันก็มาแก้อีกอะ
เออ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 มันก็มาแก้ไอ้เฮียมึงจะบ่นอะไรวะเอาไหมล่ะช้างน้อยช้างน้อยว่าไงครับผมเรียบร้อยไปดิมึงไอ้เฮียไถทีเงี้ยไถไอ้สัตว์เอ๋ย
ช่วยเกมได้เปรียบแม่งลีลาที่หายครับ
เออเออเอาแล้วครับผมเซยแซงนิตันกูไม่ต้องซูมเลยไอ้เฮียคุยนะครับผมเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเราต้องออกวอล์กกดวอล์กมาก่อนเอาแล้วผมเอ็มเดอร์วาเดนฮะว่ายังไงโอ้โหยิงแม่งโคตรแรงยิงแม่งโคตรแรงโอ้ยไอ้เฮียมันกันตีไอ้สัตว์เรียบร้อยไปฮะ
ดีดีนะไอ้เหี้ย
เอาไงครับผมเปเปิลมาเปเปิลมาเปเปิลกูขอสักตัวเหอะเออได้มาตัวหนึ่งครับผมเรียกได้ว่าคุ้มครับผมแล้วมึงบ่นเฮียอะไรจริงวะไอสัตว์มันก็ออชนะอยู่เนี่ยอ่าโถ
เพื่อนบ่นอะไรกูไม่ได้ยินเลย
เออบ่นอะไรกูไม่ได้ยินนะกูก็ไม่ได้ยินเหมือนกันเออเอาละฮะมีการปากลีในทีมนะครับผมเดี๋ยวผมขอเงียบฟังมันก่อน
หวานไอ้เหี้ยมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยไฮโล
อ่าไอ้เฮียพอกูเงียบปุ๊บมึงก็เงียบไอสัตว์มึงเอาไงกันแน่วะชีวิตเนี่ยไอ้เฮียกูงงกับมึงเออใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
บอกไม่ให้งอไอ้เหี้ยลีลาไอ้สัส
กูรู้ไอ้เฮียคือเขาหิวไงเขาไม่ค่อยได้คิวเนี่ยโอ้เฮียเจ็ดตัวนี่ไม่ใช่ไม่ได้คิวไม่ค่อยได้คิวนะเนี่ยเฮียกูจุดพลุแม่งเลยสัตว์เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนมีปัญหาเลยมึงมึงมีปัญหาเหรอมึงมีปัญหาเหรอเพื่อนไอ้เฮียซูมแม่งไปดิโอ้ยเฮียซูมไม่ได้สัตว์โอ้โหจะได้นะฮะไม่ไม่เป็นไรนะผมโอ้โหเฮียแม่งยืนตีกูอยู่ไอ้เฮียกูแม่งจะฟังพวกแม่งบ่นกันไอ้เฮียแล้วตอนนี้ฮะน่าจะเกิดการงอนเกิดขึ้นนะผมไพโลแมนเซอร์ฮะแยกไปดันล่างคนเดียวนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยผมว่าผมควรจะหนีออกมาก่อนนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเอาหรือไม่เอาวะเนี่ยเฮียสรุปเอาใช่ไหมแล้วแม่งกดสะท้อนมาแบบนี้กูต้องเข้าไหมล่ะเนี่ยไอ้ชิบหายเอาละฮะตอนนี้ว่ายังไงครับผมมาแล้วฮะช้างน้อยของเรายิงแม่งดิช้างน้อยเนี่ยเฮียแล้วกูไปแล้วฮะไปหรือเปล่าไปไม่ไปวะเนี่ยเฮียแม่งตายหาหมดเลยฮะมังกี้คิงเราอย่ายุ่งกันเลย
ไม่ด่าไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรได้วะ ก่อนกลับก่อน
ว่าไงฮะโอ้โหรอดครับผมแม่
บอกเลยว่าคลิปตัวเดียวยิงแบลกแตก
เออคลิปตัวเดียวยิงบาแหลกแตกแล้วโอ้โหไม่ไม่ตัวเดียวเหรอฮะหลายตัวครับน่าจะเป็นกองฮะถ้าจะยิงบาแหลกแบบนั้นแตกนะครับผมเออนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกไปชักกันเฮดเลยนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าเกมเราเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะผมเอาละฮะตอนนี้ครับผมเอาเอามาดอนเอาดอนว่าไงวะดอน
มึงดูมันแอคเซสมันดิแม่งแอคเซสมันเท่าไหร่เจ็ด ไอ้เหี้ยคลิปป่ามีสกิลดีๆนี่เองนี่หว่าไอ้สัส
ดอนว่าไงวะดอนบอกหิวฮะเกมนี้ยังไม่ได้คิวเลยมั้งเนี่ยนะโอ้โหคิวไปหกตัวแล้วมึงยังจะหิวอีกเหรอฮะเรียบร้อยไปครับผม อืมมันมันเยอะเพื่อนไอ้เหี้ยมึงกูรู้มึงไม่ได้กากกลับอยู่แล้วไอ้สัตว์แล้วช็อตนี้ฮะ
มึงมากับใครวะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงมากับใครวะฮะไอ้เหี้ยไฮโล
เออ มึงมากับใครวะไอ้สัตว์ไพโลไอ้แม่เย็ดนะครับผมแล้วช็อตนี้โอ้โห creep เรียกได้ว่าโง่มากนะฮะไปตี creep ทำไมมึงมาตีป้อมนี่เฮ้ยแต่ว่ามันมันเป็นธรรมชาติของ creep อยู่แล้วที่มันจะต้องตี creep นะเออ
ช่วยแยกกันดันเพื่อน
เอาละฮะอ๋อเนี่ยช่วยแยกกันดันแต่แต่ผมว่าเอา
ว่าไม่ต้องว่าเราหรอก
แอคซิสมึงเจ็ดอะมึงดูดิแอคซิสมึงอะ
จริงนะ ถ้าถ้าอยากถ้าอยากจะชนะจริงๆอ่ะคือต้องออครับจริงๆนะผมอยากจะชนะจริงต้องออแต่ว่าพี่แกอ้างไม่ได้เหรอฮะแยกดันเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำตัวอย่างกับมึงเป็นตัวแยกดันไอ้เหี้ยที่ผายอ่าไพโลไพโลเนี่ยนะครับผมเนี่ยคิวมันก็ได้เยอะมึงยังจะหิวอีกเหรอโอ้
ถ้าแอคซิสมึงห้ากูกูไม่ว่าเลยเนี่ย
ใจโล่งๆใจเย็นๆกินเท่าแก่น้อยไอ้เหี้ยนี่หัวร้อนไรสัตว์
กูบอกมึงแล้วมึงฟังที่ไหนเนี่ย
เออนะฮะ กูมาใครกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่รู้กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย
เรื่องของมึง
เออเรื่องของมึงด้วยนะครับเอาละฮะช็อตนี้หมายเลยว่าเกมดุเกมเดือดนะครับอืมโอ้จริงๆโหสถานการณ์เนี่ยเราได้เปรียบมันก็ไม่ต้องรีบดันขนาดนั้นหรอกนะฮะไม่ได้รีบไงนะฮะไม่ได้ไปทำธุระเมียไม่ได้คลอดน้องไม่ได้หัวแตกนะครับผมเออจะรีบไปทำไมนะฮะ อ่ากูก็ทำอะไรไม่ถูกไอ้เหี้ยตอนนี้นะครับกูก็นั่งฟังแม่งบ่นๆไปแหละไอ้เหี้ยกูขอฟาร์มมั้งเหอะนะฮะเอานะฮะเอาบาแลกมันนะครับผม กูกูกูรอไปอยู่เพื่อนกูกูรอวาร์ปกลางเนี่ยตอนเนี้ย แต่แบบทีมเนี่ยมึงดูลูกพี่กูสิเนี่ยลูกพี่กูแบบเพลินมากเลยตอนเนี้ยนะฮะ ลูกพี่กูโหดมากเลยเนี่ยช็อตเนี้ยนะครับผมแหมเรียกได้ว่าน่ารักนะฮะทั้งพ่อมันด้วยเอาโอเคได้ครับแม่งเล่นพ่อเล่นแม่กันแล้วกูไปก็ได้ฮะนั่นไงตายไปครับผมทางด้านของไพโรเนี่ยฮะอืม มาจัดไปลูกพี่
ไอ้เหี้ยกูดันป้อมบนล่างบนล่างให้มึงจะบ่นควยอะไรไอ้สัตว์
<laughs>
ออกกันดิ ไอ้เหี้ย
เออ
มึงเห็นไหมกู
ทำเป็นเล่นไป
ดันบนล่างบนล่างให้มึงจะเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์
เออเออเอาว่ะแม่งร้อนแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยยะ
พ่อมึงตายนะ
เห็นว่าเห็นว่าเขาเขาแบบไม่มีใครคุยกับมันแล้วเริ่มโวยวายดูดู
ไอ้แม่เหี้ย มึงเห็นไหมกูดันบนล่างบนล่างให้มึงเห็นไหม
ไปดูดิตายโวยวาย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเอา
ไอ้สัตว์
โอเค
ไอ้สัตว์
มึงออได้เปรียบมึงก็ออไปดิ
เอาโวยวายแล้ว
เอ้ย
โวยวายโวยวาย
มึงเห็นมันแย่งมา
เอ้ย
แล้วไปดู
กูไหมล่ะไอ้สัตว์มึงก็ออป้อมไปดิ
เด็กน้อยหัวร้อนอีกแล้ว
กูของเงียบแล้วกันเอาไว้เฮียลิงมาครับเฮ้ยลิงมาไอ้เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะตายไอ้สัตว์
เฮ้ยได้ได้
เอา
ไอ้
คุยกูปิดไมค์แม่งแล้วแม่งกูรำคาญแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยแหมนะฮะลิงน้อยของเราว่าไงฮะลิงกูอยู่ไหนวะเนี่ยมึงวอล์กนานจังวะไอ้สัตว์
มึงเห็นไหมมันดันป้อมมามึงเห็น
ทำไมทำไม
คุยมึงเถียงยังเถียงข้างๆกูกูเลยสัตว์มึงยังไม่รู้ว่ามึงจะเถียงไงเลยเฮียไปด่าเขาไอ้สัตว์
พูดยาวเลยนะไอ้สัตว์
มาทำไมทำไมเข้ามาเข้ามา
โอ้ แม่
หวยอะ
โอ้โหเฮียทีเดียวไอ้เฮียอันนี้อันนี้ทีเดียวจริงไอ้สัตว์แม่งกูซูมแม่งไอ้เฮียได้ไม่ได้ไม่รู้ไอ้เฮียแต่ไอ้เฮียนี่แม่งเล่นกูแล้วอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผมกูยิงสู้ยิงสู้ยิงสู้ไปดิยิงสู้ไปดิไอ้ข่วยโซติวเลอร์เสือกทำไมวะไอ้เฮียเอ้ยเนี่ยผมแต่ว่าเราได้บาแลกมาแล้วฮะเกมนี้เรียกได้ว่ามาว่ะไพโลพระเอกตัวจริงครับผมโดนอันเตะโอ้เรียกได้ว่าสวยงามครับแต่ว่าก็ตายอยู่ดีครับผมเพเบิลมาแล้วเพเบิลเก็บหมดเพเบิลกระตาฟ้าสวยงามครับเรียกได้ว่าออกไอเทมได้ดีมากครับผมแต่ว่าบอกเลยว่ามึงเนี่ยชะตาขาดแล้วล่ะฮะเรียบร้อยไปเรียบร้อยไปครับ
เออมันก็แค่นั้นเอง
อย่าอย่ามึงไม่มีส่วนร่วมในเกมอย่ามึงอย่า
ผมมันก็แค่นั้น เออมึงไม่มีส่วน
ไอ้
พูดมึงอย่าพูด
โอ้ย มึงใจเย็นไอ้แม่เย็ดโอ้โหแม่ดุเดือดจริงๆครับเกมนี้ โอ้โห
จมแมงเหนียงชิบหาย
โอ้แต่ โดนนั่นแหละไอ้เหี้ยตายแล้วแบบไม่มีส่วนร่วมเลยในเกมอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่โคตรฮาเลยสัตว์
วางบ่มีไหมบ่
อย่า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 ไพโลอย่าอย่าขอร้องแล้วขอร้องไพโล
มีการบทคอนซีนะครับทีมนู้น ไอ้เหี้ยเอ้ยเกมนี้กูแทบไม่มีบทบาทอะไรเลยเลยเกมอ่ะไอ้เหี้ยกูมัวฟังพวกแม่งบ่นกันจนแบบไอ้เหี้ยกูจะตายเอาตายเอาไอ้สัตว์
แม่งมันผิดจริงๆอ่ะอะ
โอ้ เอาละได้ บี เค บี แล้วนะครับเกมนี้บอกเลยว่าเหี้ยของกดมึงจะเยอะไปไหนวะเนี่ยกูเป็นพวกไม่ถูกโฉลกกับไอเทมกดด้วยโอ้จบเกมแล้วว่ะ
ไม่
ไอ้เหี้ยเกมนี้เพื่อนๆนะฮะจะมีเกมสองไหมเฮ้ยมันต้องมีเกมสองนะฮะแบบนี้มันไม่หนุกเลยอ่ะนะครับผมโอเคก็ใครที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะถ้าอยากให้มี flint beastwood ร่าง punk นะครับคลิปที่สองนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้นะครับคลิปนี้มันมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะนะฮะโอเคครับผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ